ผ่านมานานจากวันที่เราไกล หัวใจฉันยังไม่ไกลเธอ ความทรงจำครั้งแรกเมื่อพบเธอ อยู่ในใจฉัน ยังจำได้เสมอ แต่เธอจะลืมกันแล้วหรือเปล่า ผ่านไปนานจะมีใครแล้วหรือเปล่า หวังว่าเธอยังอยู่ แค่อยากรู้สบายดีไหม และชีวิตของเธอวันนี้เป็นไง ฉันเดินทางมาพบเธอ แค่เพียงต้องการได้เจอ ได้เห็นหน้าเธอแค่นั้น ไม่เป็นไร ฉันเพียงแค่อยากเก็บเรื่องราว เก็บรอยยิ้มเอาไว้ ให้ลึกลงไป เพื่อสุดท้ายถ้าเราไม่ได้เจอกัน อีกต่อไป เปรียบเธอดังดอกไม้ที่แย้มบาน บานได้เพียงหนึ่งครั้ง เวลาฉันมีเท่านั้น เธอจะลืมกันแล้วหรือเปล่า ผ่านไปนานจะมีใครแล้วหรือเปล่า หวังว่าเธอยังอยู่ แค่อยากรู้สบายดีไหม และชีวิตของเธอวันนี้เป็นไง ฉันเดินทางมาพบเธอ แค่เพียงต้องการได้เจอ ได้เห็นหน้าเธอแค่นั้น ไม่เป็นไร ฉันเพียงแค่อยากเก็บเรื่องราว เก็บรอยยิ้มเอาไว้ ให้ลึกลงไป เพื่อสุดท้ ถ้าเราไม่ได้เจอกัน อยากให้รู้ฉันต้องการแค่นั้น โปรดจงรู้ ฉันคิดถึงเธอ